เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาสอนหาฮาคิที่โกงที่สุดนะ อย่างแรกเราต้องไปลูกสองก่อนนะครับทุกคนนะไป เอาละครับตอนนี้ผมก็มาเกาะสองแล้วครับไปเราครับดูไปไม่ใช่เกาะสองลูกสองไปมานี่ครับโอเคมาตรงนี้ มาแล้วให้เรากดปุ่มอันสีขาวเอ้ากดผิดครับผมไปเผลออันกดสีเหลืองโอ้โห ทีนี้ก็มาแล้วครับเนี่ยสีขาวนะไม่ใช่สีเหลืองมาครับตรงนี้ก็มาแล้วมา นี่ครับถ้าซ่อนอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับนี่ครับนี่เป็นไงครับเจอแล้วเป็นไง บอยโคตรเก่งผมเจอนะเอาใครมาเนี่ยเอา มาได้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ก็ให้เรากดไปตรงนี้เลยครับไปกดเลยครับกดเลยกดเลยเอ้าก็ไม่ติดอีกแกเอ้า โอ้โหเดี๋ยวผมเอาการตัวนี้ก่อนแล้วกันนี่มาดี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  ไม่โหดนะนี่แตกแล้วไปนี่ นี่ครับก็ให้เรากดไปตรงนี้นะ เอาโอเคกดไป เอาละก็กดไปเลยครับมาดูมาโอเคกดได้แล้วมา นี่ครับแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับฮาคิแป๊บนึงครับมาดูแป๊บนึง รอแป๊บนึงครับมาดูโอเครอแป๊บนะโอเคแป๊บนึงเอาเมื่อไหร่จะมาเนี่ย มาดิ มาดิฮาคิเอาไม่ใช่ไม่ใช่ มาดิมา มาดิครับมาดิเอา ไม่มา จบแล้วนี่ครับมาแล้วมาแล้วเป็นงี้ครับโคตรเท่เลย ก็ละครับคลิปนี้ขอเพียงตัวเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้ว